พูดผิดนะ Black Devil Lucifer 6.3 นะครับ
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that?
นี่ครับค่ายต่อไปจะเป็น Happy Frog นะครับ เดี๋ยวเลือกใช้เป็นสีส้มนะครับ ก็รอบนี้ก็จะกึ่งจิบแล้วก็ skipping เข้าไปหาลองเล่นดูนะเกมแบบนี้ดูคือถ้าตีจิบ ผมก็ว่าน่าจะตีได้นะแต่มันเดินทางช้านะฮะในเองถ้าปลาใกล้ๆต้องเดินทาง เดี๋ยวผมจะลอยเรือแบบนิ่งๆรอเลยรอใกล้ๆเลยนะครับ ลองดูกันตามใต้สะพานนะครับ เช็ดเข้กินไปกัดไป3ตัวได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไม่ถูก ตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งได้นะครับ ก็โอเคเป็นเหยื่อตัวหนึ่งที่ได้ผลนะเดี๋ยวเรามาดู Happy Frog นะครับ อันนี้ Happy Frog นี่เป็นตัวแรกเลยที่ผมเคยใช้นะมีน้องออกรูเลตให้มานะครับก็ได้ใช้ ก็ได้ทดสอบนะครับ สนุกดีนะก็เพลินดีเหมือนกัน
Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Getting lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the glow that she brings up on a tight frame. All pain, no shame, baby came in the rain. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
อืม เฮ้ย
Bad little body on her mind, kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She can get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, her body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place.
เนี่ยโอ้โห
เฮ้ย กินละ
Casamigos to the face, baby, I don't need no space.
2 ที ก็เป็นแล้ว
Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the glow
ผมอยู่ท้ายเรือนะ เดี๋ยวไปรอตีมาจิบนะ จะมีจิบไหม
มึงที่กระตกชะโดเยอะเนี่ย ร่วงน้ำตอนนั้นกินกู ไอ้เหี้ยท่าเมื่อกี้เสียทรงไปเลยว่ะ
เสียตรง
ไหลแม่งสองข้างปวดเลย
เออเจ็บแหละ
เหมือนเหวี่ยงอะไรเปล่าๆอ่ะ ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ตรงนี้
สังเกตว่ามันเขียนยังไง ดึง โอ้เถอะ ขอเต็มหลังเลย ติด หัก ไหน เราแค่
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
ตาย เบา
Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees.
เห็นไหม เห็นยังว่ามันขึ้นเบาเป็นไง มันมาเลยนะปลาถ้าเราตาดีเราเข้าใจมันนี่มันใส่เลยนะ คนที่จะได้ปลาที่เนี่ยคือไม่ต้องฝึก ลองซ้ำเล่นดูนะปกติพี่ดองไม่ซ้ำ ไม่มีวงมีแต่ปากแหลมขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ปลามันว่ายมาผม
อืมพุ่งใส่เลยอะ
อู้เห็นไหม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 มันพุ่งมาใส่เลยเห็นไหม มาทีเดียวอ่ะปลาแถวนี้มันจะกินเรา ไม่ใช่ตัวที่กัดผิดเมื่อกี้ ขึ้นสองตัวคู่เลย
อือหือ
กินวัด
อืมตัวนี้ใหญ่ อืมอืม
ตกใจ
อืมอะไรกัน เฮ้ย
คู่มัน คู่ นั่นโดนเลย โดนจนได้ ตัวเดิมเลยมั้ง ล็อก 6.3 นะครับโมล็อก แล้วกล้องวางเดิม
อืม
ตัวนี้เป็นรอบต่ำของโมล็อกนะครับ แจ็คเดวิล หนักปึ๊บ จะไม่โตเท่าไหร่นะเป็นการตีติดกับการใช้ตีเหยียบลักนะครับ นี่ก็ทดสอบนี่เป็นปลาตัวแรกของผมเลยนะตอนที่ใช้ ตัวนี้ไม่ใช่โมล็อกผมพูดผิดนะแบ็คเดวิลลูซิเฟอร์ 6.3 นะครับ ใช้โมล็อกจนติดจนเพลินเพราะตัวนี้เพิ่งสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะจากค่าย PS Group นะครับคันก็เป็น Richter Skyfall นะครับ โอเคเดี๋ยวคอยติดตามครับนี่ตัวเล็กยังไม่ใช่เป้าที่เราตามหาครับ
ตาย
ขนาดตักเนี่ยตัวเหยื่อจะลอยไปแค่กลางตัวแล้วเนี่ย เป็นตัวเดิมเมื่อกี้ตั้งใจหนีอย่างเดียวเมื่อกี้ ไม่เอาอะไรเลยเห็นเลยนะเห็นตัวเลยไหม
เห็นครับ
ไหนใกล้ๆขนาดนี้ดูดิเราวางเหยื่ออย่างแทบจะไม่ทัน แล้วที่เราตีแบบ 3-4 เมตรจะทัน
โอ้โหตายนี่นี่เป็นเล่เลย
ตัว
อือหืออือหือ
โอ้ที่มันรั่วขึ้นมาอยู่
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.
โดนมาจากฟ้า
Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh God, she's such a tease, big lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me.
ลูซีเฟอร์ ลูซีเฟอร์ 6.3 โอ้โหโอ้สวิง เก็บเครื่องข้างเลย โอ้โหออฟ
ใช่
ออฟจ๋า
เหงาเลยโอ้โหแน่นๆ
เหงาเลย ลูซีเฟอร์ 6.3 ครับ ลิกเตอร์สกายฟอร์ 12 25
แล้ว
ช่วงนี้เบรกไหลๆหน่อย
อาจารย์ทำให้ดูนะครับ
โอ้โห มันมีอยู่จริง
ผมบอกตีปลาบึก โกหกนี่นะ
อ้าวร้องทำไมอ่ะมือถือมีไม่ถ่ายด้วยโอ้โห เก็บแค่ชนสายฟูโร ดูตัว
ใกล้เคียงติด แล้ว เริ่ม
อุ้ย
โอ้ บวกแน่นอนครับ โอ้โห โอ้ยขนลุก
มาหน่อยตากล้อง อุ้ย10เท่าไหร่เนี่ย เบียร์จูดาส รถช่อง
อุ้ย อุ้ยตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
นี่จูงปลานะออฟดูนะ หย่อนสวิงอย่างนี้ปุ๊บนี่ทีเดียว
เรียบร้อยโอ้
อุ้ย
โหแม่งเลย
จูดาส รถช่อง
เริ่มเลย
อุ้ยเลิกเลิกเลิก อู้ไม่อยากยก โอ้โหยกไม่ไหวว่ะเฮ้ยเทียบขวดนี้
เนาะคำเบ็ดคำเบ็ด
ขวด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 
เอาพี่
ไอ้เหี้ยตัวนี้
โอ้โห
อุ้ยเต็มทีเดียวโอ้
อุ้ยยังไม่ตีเตี่ยยิงตัวเนี้ย
โหออกระวังนะระวังดิ้น โอ้โหตัวนี้ไม่
โอ้โห
โอ้ย โอ
ขนลุก้
ย
มันใหญ่จริง
ที่ครับ
เฮียอะไรเนี่ย
ใจมาก นี่ครับลอกเป็นลูซิเฟอร์ นะครับจากค่ายแบ็กเดวิลนะลิกเตอร์สกายฟอร์นะ วัดดังฟลุปเลยนะครับ นี่ครับ
อยู่ข้างๆแล้วแต่
ตัวนี้เดี๋ยวต้องขอ gripper จากเน็กกับครีม
หยิบให้มั่งข้างๆ
ขอยัดครับคิดครับ
นี่ครับเอานี่ครับ
โอ้โห
ไม่ใหญ่จริง
เดี๋ยวนี้อันตรายเคลียร์คนก่อนเดี๋ยวขอขยับคันเบ็ดเนี่ยปลาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราต้องใช้ครีมที่ยาวๆอันตรายมากนะ ดินอย่างนี้ก็เหยียดก็ยังเหลืออีกตัวอ่ะ ปลาจะช้ำ อันนะ โอ้โห สัตว์แม่งใหญ่มาก
ของจริงตรงนี้
โอ้โห ยอมเปื้อนแล้ววะ
โอ้โห
ดูครับ สุดยอดเลยอ่ะคัด ตัวนี้นี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับในการทดสอบคัน Black Devil นะตอนนี้ก็ได้ทดสอบเจ้า ลูซิเฟอร์นะครับ 6.3 นะตัวนี้นะครับที่นานาดูนี่นะครับ ตัวนี้ใช้แขนโกเมซัสด้วยนะแต่สตาร์เด็กผมยังไม่ใส่นะสายนี่ผมเป็นสายที่ผมทดสอบนะครับคันเป็นลิกเตอร์สกายฟอร์นะ เอาอยู่เลยนะไซส์แบบนี้ที่นานาเห็นเลยนะครับในวันแข่งขันที่ผ่านมาที่ผมติดตามนะผมใช้ของอุปกรณ์พวกนี้ของแบรนด์ PS เนี่ยทดสอบในงานแข่งขันเลยนะครับแล้วผมก็ได้รางวัลที่2มาด้วยนะ ตัวนะครับนะตัวนี้ก็10นิดๆนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมขอนำปลาไปส่งเจ้าที่ก่อนนะเพราะเดี๋ยวเขาจะช้ำนะครับโอเคครับฝากติดตามนะฝากกดหัวใจ นะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของน้าได้ติดตามรับชมเหมือนที่น้ารับชมโอเคครับเต้นเดีย
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After.